ไม่มีแรงดันเลย โอเค ประกอบผิด ทำไมน้ำมันมันออกแบบนี้อ่าถอดปลอกออกมา ค่อยๆถอดค่อยๆถอด ผิดเพราะอะไรดูเดี๋ยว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  อันนี้ก้านกดเข็มหัวฉีดกลับด้านอ่าถอดออกมาดู เห็นไหม อ่าเราใส่กลับด้านนะครับอ่า ไหนเอาออกมาดูสิเอาเอาหยิบก้านกดเข็มหัวฉีดออกมากลับด้านยังไงเอาเอาฝั่งเอาฝั่งที่อยู่สปริงขึ้นบนเมื่อสักครู่นี้นะครับ อาศัยให้มันถูกต้อง โอเค ประกอบกับคืนเลยครับ นี่สาเหตุเกิดจาก ใส่ก้าน เข็มหัวฉีดกลับด้านนะครับ ค่อยๆหมุนเข้าไป อ่าลองเทสนะครับ อ่าโอเค พอได้